จ๊อดจะใช้แค่สองพันเป็นร้อยเพชรโอเคเปล่าถ้าสองพันเป็นร้อยเพชรจำไม่ได้พี่คนดูอยากให้จ๊อดทำอะไรจ๊อดยอม หนึ่งร้อยเพชรเลขยังไงก็ได้ครับ เรียกอาจารย์ที่ลูกอ่าอาจารย์ข้างต่อไปเรียนที่สองทัวร์อาจารย์ เนี่ยลูกถ้าของในกระเป๋าเกินเจ็ดสิบแล้วพี่คนดูมาย่อยเลย มันจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญในกระเป๋าดูเนี่ยได้แน่นอนหนึ่งเหรียญ จอมีอยู่สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปดเพชร จ๊อดจะใช้แค่สองพันแปดร้อยเพชรโอเคเปล่าถ้าสองพันแปดร้อยเพชรจำไม่ได้พี่คนดูอยากให้จ๊อดทำอะไรจ๊อดยอม แต่ว่าจ๊อดว่าสองพันแปดร้อยเพชรจ๊อดได้ วันนี้จ๊อดไม่มีด่านนะจ๊อดไม่เตรียมด่านมา จ๊อดออกแค่จมูกแดงนะเปล่า แบบหน้าขาวแล้วจมูกแดงได้เปล่า หน้าขาวจมูกแดงนะโอเคไหมสองพันแปดร้อยเพชรหน้าขาวจมูกแดงรู้จักอาจารย์จ๊อดเปล่า เรียกอาจารย์จ๊อดนะร้อยเพชรเลขยังไงก็เปิดได้ครับหนึ่งเหรียญอาจารย์จ๊อดจงบังเกิด หนึ่งร้อยเพชรเลขยังไงก็ได้ครับ เป็นไง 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 เป็นไงพี่ต้นข้าว เป็นไงพี่เอ็มเป็นไง เรียกอาจารย์ที่ลูกอ้ออาจารย์อาจารย์โทษเรียกอาจารย์ที่ลูก อาจารย์น่ะเจียวมาก แล้วทั้งหมดยี่สิบห้าเพชรนะค้างมาสองรอบเหมือนเดิม เกินแน่จัดเกินแน่กดต่อที่ ยี่สิบห้าเพชรไปก่อนรอบหนึ่ง
ลือแน่จ๊อด
แล้วยี่สิบห้าเพชรอีกหนึ่งรอบ เชื่ออาจารย์นะกดยี่สิบห้าเพชรอีกหนึ่งรอบ แบบนี้ครั้งต่อไป เราจะได้เหรียญที่สอง <laughs> เชื่ออาจารย์นะลูกครั้งต่อไปเราจะได้เหรียญที่สอง ทานกินมากอยู่ลูกครั้งต่อไปเหรียญที่สองตัวเชื่ออาจารย์ เนี่ยเหรียญที่สองมาแล้วลูก พี่พี่ อาจารย์นูพี่ลูกอานุงบานุงเนี่ยอันนี้ได้ เนี่ยลูกอาจารย์ว่ากันไม่ได้แล้วลูก อ๋ออ๋อเรียกอาจารย์ เรียกอาจารย์เนี่ยครับพี่พี่ไม่ต้องอยู่ให้ขึ้นกันก็เป็นอาจารย์ได้ นี่ถือว่าไม่เกินนะ
ลืออ
อาจารย์จ๊อด น้องกูเดี๋ยวพารีบต้องมาเร็ว อาจารย์จอเต้า หลังจากเนี้ย มันจะยากแล้ว เมื่อกี้อ่ะ มันได้ง่าย เอาตรง ยากแล้ว ไม่รู้ว่าเราหมุนไปแล้วสามร้อยเพชรเราเหลือสองพันห้าร้อยเพชร เราจะได้ไหมก็ไม่รู้ เพราะงั้นต่อไปเสี่ยงดวงครับไปที่จะมาเพชรก่อน นี่ พี่เอาดูเอาเทคนิคมาใช้นะ พี่เจมอ่ะเขานักวิธีการกดถ้าเป็นคนดูกดหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีเจ็ดทีอ่ะ นับวิธีการกดเพราะงั้นกดหนึ่งครั้งกับกดห้าครั้ง ห้าครั้งไม่มีส่วนลดเวลาพี่คนดูเปิดได้แล้ว พี่ๆอ่ะกดหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆมันจะนับวิธีการกด โอเคเปล่า นี่เปิดหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆก่อน สอง สาม สี่ เปิดประมาณสิบที ห้า สิบทีนะ หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ พอหลังจากสิบทีอ่ะก็มากดห้าครั้งทีเดียวหนึ่งร้อยเพชรเข้าใจไหมลูก อาจารย์มาแล้วอาจารย์กดแล้วนะ ไปเลยหนึ่งร้อยเพชร อ่ะ อาจารย์คำนวณพลาด คำนวณพลาดแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ อีกทีหนึ่ง พลาด คำนวณพลาด อืมขออีกทีหนึ่ง อาจารย์อะ กำลังจะเจอความเกลือ มันได้จากจังวะ นี่ครับลูก นี่อันนี้ของแท้อาจารย์ปลุกเสกแล้ว
เอฟซีอาจารย์จ๊อด
ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ลืมปลุกเสกมันก็เลยไม่ได้ลูกอันนี้ได้แล้วได้แล้ว เอา ได้มา อันนี้ได้ตัวตัว ได้หมา แมม ได้แต่มา เอามาทำอะไรล่ะมา มาจ้ะ ในที่สุดไม่นับถือแล้วนับถือนับถือก่อนนับถือนับถือก่อนได้แล้วเนี่ย มาดอทด้วยเปล่า
หมาจ๊อดรึป่าว
อีกแล้วพี่ก็ดู ทุกครั้งในลาลาจอดจุ่มมันเนี้ยจอดลืมถามพี่ก็ดูว่าของในกระเป๋านับไหมพี่จอบอกทุกครั้งว่าจอดในกระเป๋าว่าจอดนับ นับนะ ของในกระเป๋าที่ยังไม่ย่อยนับนะ นับนะโอเคไหมนับโอเคโอเคโอเคนับนับนับโอเค อ่ะมันไปไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชร แล้วมาทำไมนั่งหน้าม่าน มีหนังด้ามตัวเดียว เอามาทำไรเล่งไม่รู้ ยี่ห้าเพชรลาว ไม่ ไปครับ โอ้ ไปยี่ห้า เหลือพันสองร้อยเพชรแล้วว่ะ ขอย่อยในกระเป๋าก่อนแล้วกันย่อยในกระเป๋านะครับพี่ก็ดูมันจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญตลอด เพราะงั้นถ้าของในกระเป๋าเกินเจ็ดสิบแล้วพี่ก็ดูมาย่อยเลย มันจะได้เหรียญหนึ่งเหรียญในกระเป๋า จะได้ไม่ลุ้นต่อโอเคเปล่าอย่าอาจารย์อาจารย์จอน ย่อยเหรียญในกระเป๋าเนี่ยย่อยดูเนี่ยได้แน่นอนหนึ่งเหรียญ ได้มาแล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยไอ้เมา ไอ้พายไปก็ดู ปั๊บ นี่ แล้วก็เหลือย่อยต่อนะครับเพื่อมีติดฟุก วิการอีกเหรียญเดียวว่ะ ย่อยต่อครับเพื่อมีติดฟุก เล่นได้มังเล่นกลางมังครับ เล่นได้ทองแดง
ชอบเวลาพูดใต้น่ารักกก
ทำเป็นเล่นกลางไปยังรอบรุ่น ทำเป็นเล่นกลางนี่ไปยังรอบรุ่นยังวะ หมดแล้วของในตู้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าใครไม่รู้จอร์จเหลืออีก หนึ่งพันสองร้อย เพชร หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เพชรถ้าจอร์จหมุนไม่ได้หน้าขาวแต่ถ้าจอร์จเปิดได้ก็จะสบาย สบายปลี ยี่สิบห้าเพชรก่อน อีกยี่สิบห้าเพชร ต้องใช้มนต์อาจารย์แล้ว เหลือสิบสี่ อืม พี่ครับจะขอโทษพี่พี่ครับจะขอโทษ พี่พี่ครับ
ดีครับพี่นุ
พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจ๊อดจ๊อดจะตีนเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจ๊อดต้องไปต้องไปกินข้าว เดี๋ยวจ๊อดจะตีนเสร็จต้องไปกินข้าวจ๊อดต้องทำหลายอย่างเลยจ๊อดไม่น่าข่าวได้ไหมอะนะครับ คือแบบว่าลืมได้ไหมเอาไม่เอาไม่เอาเอาวันอื่นได้เปล่า ตอนรู้ว่าพี่คนดูอ่ะชอบให้ไปคนคือมาถึงว่าจ๊อดจะปากดีบ้างถึงว่าจ๊อดกวนตีนพี่บ้าง แต่จ๊อดก็น่ารักอยู่นะ อย่าเหลี่ยมจ๊อด <laughs> พี่คนดูไม่ยกตัวให้จ๊อด พี่คนดูจะรู้สึก
มาทันหน้าขาวแล้ว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
และพี่จะคิดผิด มาเตอร์ขอร้องมาเตอร์มาเตอร์มาเตอร์ขอร้องไม่อยากหน้าขาว โอ้ เลยห้าครั้ง เลยลอยเพชรอีกห้าครั้ง ย่อยของในกระเป๋าก่อนเปิดได้ยัง ของในกระเป๋าก่อนก็ย่อยทีหลัง เหลือกี่ครั้ง ขอย่อยของในกระเป๋าก่อนนะ เฮ้ย แล้วจะเลยไปทำไมวะ โอ้ ขอหน่อยได้ไหมครับ นะ อ้า เหลือสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง จ้องเดียวอ่ะ ครั้งที่สอง รอดตายรอดตาย อ่ะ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  ก็บอกแล้วมันได้ไง
ขาวแน่นอน
พี่ก็ดู
ห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่ก็ดูก็ไม่เจอจอเจ้าไม่เคยกลัวเลย ก็ว่าเจ้าไม่ได้กลัวเลยนะเจ้าไม่ได้แบบว่ากลัวหน้ากงหน้าขาวกลัวไม่ได้แล้วเพราะจอดูแล้วรู้แล้วว่ายังไงต้องได้ คือจอเปรียบเสมือนอาจารย์นะเข้าใจไหมว่าอาจารย์จ๊อดคนลุกเลยปะ <laughs> คนลุกไงคือจ๊อดรู้อยู่แล้วว่าต้องได้ อืม เหลือตั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย <laughs> อะ ปืนอะไรอ่ะ AWM เหรอ เหมือนลูกซองเลยว่ะ ใส่เลย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ระเบิด ใส่เลย